คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
คราวนี้ถึงตามมะม่วงสุกบ้างคุณ เราจะเอามะม่วงสุกผลงอมๆเหลืองๆมาทำเป็นขนมปังไส้สังขยามะม่วงนะครับ ก็คงต้องเริ่มต้นด้วยการทำสังขยามะม่วงซะก่อน ทำง่ายมาก อันนี้คือเนื้อมะม่วงสุก บด อันนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปในอ่างผสม ตามด้วยแป้งข้าวโพด เสร็จแล้วก็คนผสมน้ำตาลกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากันซะก่อน แค่นี้แป้งก็จะไม่จับตัวเป็นลูกไม่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแหวกเป็นหลุมๆไว้หน่อยนึงใส่ไข่ไก่ลงไป อันนี้ก็ กะทิชาวเกาะ ใส่ไปหน่อยนึงก่อน แล้วก็มือตะกุย หยอดไปเรื่อยๆ เห็นไหมคุณ อู้ตายง่ายดายจังเลย มะม่วงใส่ค่ะ เนื้อมะม่วงบด คนผสมให้เข้ากัน ในหม้อตุ๋น double boiler ข้างล่างใส่น้ำ แล้วก็เทส่วนผสมของสังขยาเนี่ยลงไป ตอนนี้ก็คนไปเรื่อยๆ พอส่วนผสมเริ่มสุกคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีจะออกคล้ำๆนิดๆมันดูไม่ค่อยสวยเราก็ใส่สีผสมอาหารลงไป แล้วก็ใส่เนยสดลงไปนิดนึงกลิ่นมันก็จะหอมชวนรับประทานด้วย ตักใส่ลงไปเลย ใส่เนยลงไปเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำหอมกลิ่นมะม่วงลงไปสุดท้ายเลยเพราะน้ำหอมโดนความร้อนมากๆมันจะระเหยไป เสร็จแล้ว จัดการพักเจ้าสังขยามะม่วงนี้ไว้จนกระทั่งเย็นสนิทในระหว่างนี้เรามาผสมแป้งขนมปังกันนะครับวันนี้เราใช้แป้งสาลีตรายานอวกาศสำหรับทำขนมปังโดยเฉพาะใส่ลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคุณผู้ชมใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็เกลือป่นนิดหนึ่ง ยีสต์แห้งสำเร็จรูปใส่ลงไป แล้วก็สูตรของเรานะเราใส่นมผง ขนมปังจะหอมอร่อยขึ้นนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ไก่1ฟอง ความเร็วต่ำๆแล้วก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไป เอาละรวมตัวเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่มาการีนลงไป คราวนี้เราจะผสมต่อ 15 นาทีนะครับ เมื่อพักแป้งไว้ได้ประมาณสัก 15-20 นาที เราก็จะแบ่งก้อนแป้งออกมาเป็นก้อน ก้อนละ 50 กรัมนะคุณผู้ชม จัดการรีดแป้งออกเป็นแผ่นบาง ถ้าพักแป้งไม่พอเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันยังหดตัวเวลาเรารีดออก เพราะฉะนั้นต้องพักให้นานพอสมควร เอาละ ยืดออกหน่อยๆ สังขยามะม่วงที่เราตุ๋นไว้ก็เสร็จเรียบร้อย เท่าๆกัน เสร็จแล้วก็จับ2อันนะคุณผู้ชม ยืดยืดหน่อยหนึ่ง ปิดไส้ซะ เห็นไหม แล้วก็จัดการวางบนถาดที่เราทาเนยไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะพักแป้งที่มีไส้สังขยามะม่วงไว้จนขึ้นเป็น2เท่า เราจะบีบหน้าด้วยสังขยามะม่วงอีกนิดนึง แล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับว่าเมื่อมันขึ้นเป็น2เท่าแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เอาสังขยาที่เรายังเหลืออยู่นะคุณผู้ชม เราจะนำขนมนี้เข้าเตาอบนะครับ ใช้อุณหภูมิประมาณ 400 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ หรือประมาณ 200 องศาเซลเซียส เราจะอบแป๊บเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ แค่ตัวขนมปังสุกเท่านั้นประมาณ 15 ไม่ถึง 20 นาทีนะ พอขนมอบสุกเรียบร้อย ก็เตรียมชงชามา แล้วก็วางขนมปังสังขยามะม่วงพร้อมเสิร์ฟสักชิ้นหนึ่ง อุ้ย เพิ่มมะม่วงสุกหน่อยก็โอเคเลยนะ
โบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com